สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่าน สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้สาวดำพารวยนะคะ ก็ ไปธุระนะคะ ไปธุระแล้วก็เพิ่งกลับมานะคะ ก็เลยออกมาที่สวนธรรมนะคะ ออกมาที่สวนธรรมโอ้ยบรรยากาศดีมากท่านผู้ชมนะคะ ไปธุระ หลายอย่าง ก็ ขอบคุณทุกๆท่านที่เป็นแรงใจให้สาวดำนะคะ ขอบอกขอบใจทุกคนนะคะ รุ่น พี่ป้าน้าอาและก็รุ่นลูกรุ่นหลานเนาะที่ให้กำลังใจแม่สาวดำ เนาะ ค่ะ ชีวิตคนเราเกิดมาก็ต้องดิ้นรนเนาะแต่ก็ไม่ได้ไปไหนไกลหรอกค่ะไม่ได้ไปไหนไกลนะคะ เพราะว่าโควิดกลัวนะคะ กลัวโควิด ค่ะ นะคะ โอ้โห นี่เมื่อได้ทราบข่าวว่าคนบ้านอ่า อ่าคลองเจริญนี่ติดโควิดว่าอย่างนั้นนะคะ เนี่ย ที่สาวดำกำลังขับรถมาเนี่ยนะคะว่าคือมันผ่านมันต้องผ่านบ้านนี้ไงคะ ก็เลยตกใจว่าเอ้า โอ้โห มันน่ากลัวมากนะท่านผู้ชม นะคะ ก็เท่ากับว่าบ้านสาวดำมาติดโควิดแล้วเนี่ยแต่ไม่รู้ว่าใช่ไหมแต่ว่าคนที่พูดนั่นก็คือคนบ้านเขาอยู่บ้านนั้นแหละ อยู่บ้านคลองเจริญเนี่ยอยู่ที่บ้านที่ว่าเขาติดเนี่ย นะคะว่าติดสามคนเลยว่างั้นปัด เป็นป้าตัวสาวดำมือออกมาจากสวนถ้ำจ้ะพี่น้อง เนี่ยค่ะเลี้ยวถ้าเลี้ยวขวาขวานี่ก็บ้านนี่แหละค่ะข้างหน้าสาวดำนี่แหละบ้านคลองเจริญน่ะ จากบ้านคลองเจริญเนี่ยว่าติดไอ้ติดโควิดว่าอย่างนั้นสามคน จ้ะก็เห็นอัน อ่าลูกของ คุณลุงที่ไปทำสวนให้สาวดำนั่นแหละค่ะ บอกว่าโอ้ยคุณแม่ก็ติดโควิดสามคนมาสั่น เอ้าที่จอย
ครับ
ไม่เห็นหน้าเห็นตาเลย
ทำตรงนี้นะ
ที่ทำอะไรล่ะ
บ้าน ทำให้ รัน
โอ้ทำบ้านเตี่ย
แค่ไหนครับ
เออทำบ้านเหรอทำไอ้หลายทำหลายคนบ่
สี่คน
ไม่มีว่างเลยใช่ไหม
ครับ
ที่สมปองด้วยเตี่ย ที่สมปองด้วยไหม
มีหนุ่ยนะนะหนุ่ยแล้วก็หลานอีกสอง
โอ้เหรอไอ้เมื่อวันนี้เห็นลูกลุงอ่ะเขาบอกไอ้คุณป้าว่าอันบ้านนี้ติดโควิดสามคนเหรอ
ยังไม่มีมีแต่บ้านใหญ่อะ
บ้านละหานาเตี๋ยเอาบ้าน
ที่
ติดติดติดกี่คน
กลุ่มเสี่ยงกลุ่มเสี่ยงสิบสี่คนกลุ่มเสี่ยง
โอ้ โอ้จ้าจ้าโอเคสิบสี่คน
ครับบ้านยายเพิ่นก็ปิดนะเดี๋ยวนี้
โอ้ ฮะ
บ้านยายเพิ่นก็ปิด
บ้านยายเพลินอ๋อจ้าโอ้จ้าจ้าจ้า โอ้ร้านค้าร้านขายก็ปิดหมดท่านผู้ชม จะไปซื้อของ โอ้ถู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 เอาแล้วเอาแล้วบ้านละหานา อ่าบ้านของเจริญเนี่ยว่าสามคนบ้านละหานาสิบสี่คนว่างั้นกลุ่มเสี่ยงว่างั้น ปัดโธ่อีพ่ออีแม่เฮ็ดจังไหนเนาะบัดนี้ พี่น้องเอ้ยเป็นตาย้านหลายเด้บัดนี้เนาะ นั่งคือสิไปไสบ่ได้ดอกเด้อบัดนี้มันเป็น โอ้ยสิไปหาซื้อข้าวซื้อน้ำมาไว้หุงกินก่อนซั่นน่ะ โอ้ยเนาะเป็นตาย้านเนาะพี่น้องเอ้ยโอ้ยเนาะแฮงลำบากก็แฮงมาโควิดก็แฮงระบาดคักเฮ็ดจั่งใดเนาะบัดนี้เนาะ ท่านผู้ชม สาวดำตะกี้ตะก้อนก็บ่เคยคิดย้านเนาะบัดนี้มันมันเป็นมือละหมื่นคนแหมค่ะมือละหมื่นคนเสียชีวิตมือละ สามพัน กว่าถึง ห้าพัน เพิ่นออกข่าวนี่แหมค่ะ ป้าดตัว มันกับประเทศอินเดียก็คักเลยบัดนี้พี่น้องเอ้ยอย่าพากันไปไสเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่ไหวแล้วบ่ไหวแล้วพี่น้องเอ้ย อย่าเด้ออย่าเด้อแบบนี้เด้อพี่น้องเอ้ยอย่าออกไปไสกันเด้อค่ะเด้อ เฮ็ดจังไดเนาะบาดนี้เนาะนั่งมาคิดย้านเด้อบาดนี้เป็นแบบนี้เนาะ โอ้ยมาสร้างว่าแท้ โอ้ยบ่มีแฮงฮอดสิบอกหวยให้เนี่ยตายซื่อๆนางก็ได้มาสร้างเป็นแท้เมื่อยเมิดอีพ่ออีแม่ อืม อันเพิ่นว่าจังซั่นล่ะพี่น้อง บาดนี้อัน โอ้ยอันได้อันหวยกับพี่น้องหวยอัน หวยน้องหนามเตยท่านผู้ชม ได้มาแล้วจะได้มาแล้วท่านผู้ชมน้องหนามเตยได้มาแล้วค่ะ ได้มาแล้วค่ะเพิ่นว่าอายุตาอายุตาเกี้ยงเลยค่ะท่านผู้ชมเอ๋ย ค่ะอายุตาเกี้ยงอายุตอนที่เสียนั่นน่ะอายุตาเกี้ยงน่ะเพิ่นเสียอายุ หกสิบเก้าปี เจ็ด หกสิบเก้าปีเจ็ดเดือน เจ็ดเดือนหรือเจ็ดสิบสามเจ็ดเดือนเนาะหกสิบเก้าปีเจ็ดเดือนท่านผู้ชม โอ้ยพี่น้องเอ้ย มานี่เพิ่นกับมาให้น้องน้ำเตยนั่นแหละค่ะเพิ่นบอกว่าเพิ่นบอกว่า เจ็ด หกเก้าท่านผู้ชม เจ็ดหกเก้าแล้วก็บอกอัน เจ็ดหกเก้าแล้วก็บอกว่าศูนย์เจ็ดศูนย์แปดว่าซั่น เพิ่นว่าจังซี่แหละท่านผู้ชมสาวดำก็เพิ่งมาแล้วก็เลยเลยไปหาน้องน้ำเตยอยู่อยู่สวนธรรมค่ะ เจ็ดหกเก้าท่านผู้ชมอายุเล่าพอดีเลยค่ะ พ่อใหญ่เกี้ยงเพิ่นเสียอายุ หกสิบเก้าปี หกสิบเก้าปี เพิ่นมาเจ็ดเดือนหรือมันเจ็ดสิบสาม วันคือแม่นหยังนี่แหละนั่งจำบ่ได้ปอดไอแต่ว่าจำได้แต่แต่ว่าเพิ่นอายุ หกสิบเก้าปีเจ็ด เจ็ดสิบสามวันหรือมันเจ็ดสิบวันนี่ล่ะ เนาะค่ะเนาะแต่ว่าแต่ว่าเพิ่นมาให้น้ำเตยเพิ่นมาให้หก เพิ่นมาให้ เจ็ด หกเก้าเด้อค่ะพี่น้องแล้วเพิ่นก็ให้เขียนต่อไปเพิ่นก็ให้เขียนเป็นศูนย์เจ็ดศูนย์แปดค่ะท่านผู้ชม อย่าลืมนะค่ะศูนย์เจ็ดศูนย์แปด ค่ะเดี๋ยวสาวดำกลับไปก็สิไปเขียนนะท่านผู้ชม เนี่ยนั่งกลับไปเนี่ยนั่งก็สิไปเขียนเนี่ยค่ะ ก็สิไปเขียนเอาให้ท่านผู้ชมนี่แหละค่ะ เนาะค่ะเนาะ สิไปให้ท่านผู้ชมนี่แหละพี่น้อง อืม มา วันไหนนี่แล้วก็นี่ โอ้ยมันไหน อืมตัวนี้ น้องหนามเตยได้มาแล้วนะคะ เจ็ดหกเก้า ศูนย์เจ็ดศูนย์แปดนะคะ คือเพิ่นหาจังเพิ่นหาจังสั่นเนาะเดี๋ยวนั่งสิไปเขียนก่อนค่ะน้องหนามเตยเพิ่นบอกมาแล้ว น้องก็เนาะท่านผู้ชมเนาะนั่งก็เลยอยากสิบอก ไอ้ไอ้แฟนคลับก่อนก่อนก่อนที่สิไปฮอดบ้านก่อนสิไปเขียนจ้ะท่านผู้ชม ก่อนที่นั่งสิไปเขียนค่ะ โอ้ร้านค้าในบ้านละหารหน้ากะปิดหมดว่าซั่นเพิ่นว่าจังซี่นะท่านผู้ชม โอ้ยคือเป็นจังซี่เนาะค่ะเนาะ เลข น้องหนามเตยนะคะเลขน้องหนามเตยเลขปู่เกี้ยงมาบอกแล้วนะคะเจ็ดหกเก้าแล้วก็ศูนย์เจ็ดศูนย์แปดค่ะ เดี๋ยวสาวดำไปถึงบ้านก็จะเขียนให้นะคะ เขียนให้ค่ะ โอ้ยเมื่อยวันนี้ นั่งก็ได้บ่ตะเว้าอันนี้ สิเมื่อยๆแน่ก็สิสิหอบๆเลยบัดนี้เนาะมาสร้างเป็นแท้ โอ้ยแล่นหนีปานใดก็บ่ม่มเนาะความเฒ่าความเมื่อยนี่ก็ได้ ตอนนี้ เอฟ ซี ของสาวดำทุกคนก็คงจะกำลังทำกับข้าวกับปลากินกันนะคะตอนเย็นนะคะ มื้อนี้นางก็บ่กินข้าวแลงหรอกค่ะแต่ก่อนตะกี้นางก็บ่เคยกินข้าวแลง พอตอนรุ่นๆมาบ่ได้ไป ฮ้องเพลงบ่ได้เป็นกระโดดโลดเต้นมันก็กินซะแล้วบ้านนี้ กลายเป็นกินแล้วอีพ่ออีแม่เลย กลายเป็นกินหยังล่ะพ่อท่านผู้ชมกลายไปกินข้าวแลง <laughs> พอกินข้าวแลงก็สิอ้วนก็สิเป็นอื้อเยอะบัดนี้ อืมซ้ำแม่บ้านเลยบ้านนี้นั่ง อ้วนนี่เป็นอื้อเยอะบัดนี้แอวก็บ่มี แขนแขนอันแขนแขนก็สิเป็นหอย หอย ย่านเต็บเสบอยู่จังซี่ล่ะโอ้ย บ่เป็นตาเบิ่งเลยนั่ง <laughs> สาวดำก็เป็นคนมักสวยมักงามเนาะค่ะเนาะท่านผู้ชมเนาะ โอ้โอ้โอ้ยมันเฒ่าปานใดก็อยากให้อ้วนแบบเนื้ออันแขนย่อนแหมค่ะ <laughs> นางก็บ่มัก <laughs> บ่มักมาแตาพัดใดจ้ะท่านผู้ชม มันนางบ่มักคนอ้วนน่ะนะบ่มักคนอ้วน ยกแขนขึ้นก็อัน ไอ้แขนย่านหอยเต็บเสบอยู่จังซี่นะหมายถึงว่านางบ่ได้ว่าผู้ใดแต่ว่าหมายถึงตัวนางเนี่ยนางบ่มักตัวนางบ่มักให้ตัวนางเป็นแบบนั้นว่าแต่นางบ่มัก หมายถึงบ่มักเจ้าของนี่ก็บ่มักให้เจ้าของนี่เป็นคนอ้วน ผู้ใดสิอ้วนก็ให้เพิ่นอ้วนไปเนาะค่ะเนาะแต่ว่าหมายถึงว่านางนั่นตัวของนางเองนี่ล่ะนางนี่ล่ะตัวของนางสาวดำนี่ล่ะนางนี่บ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 ่ให้เจ้าของอ้วนย่านเจ้าของอ้วนคันอ้วนแล้วมันสิเป็นหอย มันสิเป็นหอยตับหยาบอยู่จังซี่นะจ้ะท่านผู้ชม มันสิเป็นเนื้อเนื้อหอยเนื้อย่านน่ะนะหมายถึงผู้หญิงเฮาน่ะมันก็สิเป็นเนื้อหอยเนื้อย่านตับหยาบอยู่เนาะค่ะท่านเฮาอ้วนน่ะดูแลเจ้าของเด้อค่ะเด้อท่านผู้ชมเอ้ยจังไดก็อย่าให้อ้วนน่ะผู้หญิงน่ะอย่าให้อ้วนก็อายุหลายปานใดก็อย่าปล่อยให้เจ้าของอ้วนคันอ้วนแล้วนั่นยกแขนขึ้นเนี่ยอันเนื้อนั่นเนื้อมองใกล้ๆสิใกล้แลนี่ก็สิเป็นย่านเต็บเสบอยู่มันก็ นางว่าเบิ่งแล้วนางก็ว่าบ่งามหมายถึงตัวนางพี่ละบ่ได้ว่าไผดอก จ้า บ่ห้ามกันบ่ได้เนาะแต่ว่าตัวนางนี่นางสิบ่ยอมให้เจ้าของอ้วนจนว่าแขนห้อยแขนห้อย นางน่ะบ่มักพี่น้องเว้าก็ไปตามความเป็นจริงนางหมายถึงนางว่านางพี่เด้อพี่น้องเอ้ย บ่ได้ว่าไผกันนางว่านางพี่ละ อ่า บ่บ่ให้เจ้า บ่ให้เจ้าของเหี่ยวพี่น้องบ่ให้เจ้าของเหี่ยว บ่ให้เจ้าของย่าน จังใดก็เอาของไว้ก่อนน่ะน้ำหนักก็สิอยู่ประมาณห้าสิบ อ่าห้าสิบห้าสิบสามจังซี่ประมาณพอดีเนี่ยสิเป็นห้าสิบสามอย่าเกินห้าสิบสี่เนาะค่ะเนาะท่านผู้ชมผู้หญิงเนาะ เออคันแม่นห้าสิบสองก็แฮ่งสิงามล่ะหมายถึงใจนางว่าน่ะ ห้าสิบสองน้ำหนักห้าสิบสองแฮ่งสิงามล่ะท่านผู้ชม อันน้ำหนักน้ำหนักห้าสิบหกห้าสิบเจ็ดห้าสิบแปดเป็นโว้ย สิเอิ้นว่าอันสมบูรณ์น้ำหนักหกสิบก็สิเอิ้นว่าอ้วนซั่นแหล้วบาดนี้ <laughs> นางก็สิพยายามให้มันเหลืออยู่แค่ห้าสิบสามอะท่านผู้ชม ห้าสิบสามน้ำหนักห้าสิบสามนี่ย่างไปใส่กระปิวแว่นแว่นดีดี จ้ะบ่มีขัดของเลยแล่นก็ไว ย่างก็คล่องแคล่วว่องไวอืม ใส่แต่งตัว งามๆใส่ส้นสูงย่างก็เวิบเวิบเวิบมันก็คือจังมันก็ม่วนแท้เด้เพราะว่ามันนั่น <laughs> มันม่วนน่ะท่านผู้ชมมันม่วนย้อนว่าไอ้เฮาบ่อ้วนน่ะบัดนี้คันเฮาพุงอ้วนเฮาใหญ่พุงอ้วนพุงออกเฮ็ดอาญะอยู่นี่โอ้ย <laughs> เนาะก็เนาะตื่นเช้าขึ้นมาอย่าลืมนะคะล้างหน้าแปรงฟันใช้เกลือสีฟันนะคะใช้เกลือสีฟันนะคะท่านผู้ชมใช้เกลือสีฟันจะได้ฟันแข็งแรงรากฟันแข็งแรงและฟันก็ขาวและปากไม่เหม็นนะคะมาจากในลำคอคนที่มีกลิ่นปากมาจากในลำคอมาจากจากช่องท้องจากช่องปากใช้เกลือสีฟันแปรงสีฟันเช้าเย็นเช้าเย็น ท่านจะหายเป็นปลิดทิ้งเลยทีเดียวนะคะ เสียนั่งโลดถ้าบ่เสียนั่งสิเสียไผนั่งเว้ามานี่เป็นความจริงทุกสิ่งทุกอย่างค่ะท่านผู้ชม ค่ะ ใส่เกลือเด้อพี่น้องใส่เกลือน่ะแปรงฟันนั่งก็ใส่เกลือสุกทอทุกมื้อนี่ล่ะมื้อใดบ่ใส่เกลือแปรงปากหนักหนักคือจังแขวกะหนานี่ล่ะพี่น้อง จ้ะเพราะฉะนั้นน่ะเฝ้าไปแปรงซะ <laughs> แปรงฟันก่อนนอนแปรงฟันก่อนนอนทั้งเช้าทั้งเย็นทั้งเช้าทั้งเย็นนะคะ ขอทุกๆท่านโชคดีนะคะสำหรับแฟนคลับของสาวดำพารวยทุกคนวันนี้งวดนี้ท่านต้องโชคดีแน่นอนค่ะ อย่าลืมนะคะเด้อเลขอันปู่เจียงเพิ่นมาบอกน้องน้ำเตยแล้ว ท่านผู้ชมหก เก้าไอเจ็ดหกเก้า ศูนย์เจ็ดศูนย์แปดเพิ่นบอกจังสี่ท่านผู้ชม เจ็ดศูนย์เก้า เอ้าเจ็ด หกเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดไอเจ็ดไอศูนย์เจ็ดศูนย์แปดโอ้ยนั่งก็ได้เห็นตัวละนักนั่งจะคอยบ่อยากเฒ่าไปยัง มันละเฒ่าหน้าเฒ่าหลังโอ้ยจะว่าเป็นจังได เนาะ ใหญ่เป็นเด็กก็ยังเฒ่าอยู่ มันสร้างเป็นแท้ อืมขอทุกท่านโชคดีนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป็นกำลังแรงใจให้สาวดำพารวยด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของสาวดำพารวยนะคะแฟนคลับที่น่ารักทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่ให้สาวดำค่ะ นั่งกับจีซื้อคือกันนะไปหาซื้อลอตเตอรี่มืออื่นนะเลขปู่เจียง